สบายดีสบายดีเด้อสบายดี เอฟ ซี สบายดีนะบ่าวนะสาวสบายดีเมิดทุกคนที่มาติดตามช่องทีมน้อยลอยลีลาผู้ใดที่เข้ามาติดตามมากดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอบใจหลายๆเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่สิฮอดแล้วขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงโศกหมันร่ำรวยเด้อมาพี่น้องยังบ่ทันกินข้าวยังบ่ทันอยากอืมบ่ทันอยากก็บ่ต้องกินบ่ต้องเฮ็ดถ้าอยากจึงเฮ็ดข้าวเฮาก็นึ่งแม่นแล้วอืมข้าวก็นึ่งแม่นได้เบิ่งสิให้เบิ่งหดข้าวเด้อหดข้าวนี่นี่นี่ข้าวข่อยยังนึ่งนึ่งใหม่ๆโลดนี่อยากจึงนึ่งพี่น้องเอ้ยสบายสบายนอกจากเวลาหิวเวลาที่เพิ่นหิวข้าวสั่นบึนๆบึนๆอยู่บ่ได้แบบนั้นอืมอันนี้เฮากินแต่ตอน สามสี่ โมงแล้วเฮาจึงจึงสิมากินตอนค่ำเวลาเฮาอยากจึงสิเฮ็ดกินนะพี่น้องนี่นี่เฮานึ่งข้าวนี่สิกเลยพี่น้องสิกข้าวเลยจังหน่อยสุกมาติดตามนำกันเด้อว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินจักหน่อยเมนูมื้อนี้คือลวกหมักบวบกินกับจุดๆๆแล้วมาติดตามนำกันว่าข้อยสิเฮ็ดหยังกินบรรยากาศดีดีดีพี่น้องอากาศแบบเย็นๆแบบสบายนะนุ่งเสื้อยีนแจ็คเก็ตซำนี้ก็อยู่ได้อะนะบ่หนาวบ่หนาวแต่ว่ารู้สึกแบบเย็นอย่างเยือกอะนะอากาศดีๆเด้อพี่น้องอากาศกลางคืนให้เบิ่งบรรยากาศกลางคืนพี่น้องเงียบสงบเงียบจนเป็นตาย้านติเงียบจนเป็นตาย้านบ่พี่น้องอืมเขาดาวนี่เขาดาวนี่แหลมเลย
ยังคันเดียวกันแล้วมือจะคันคันเดียวบ่
ไปล่ะมานี่ลูกมานี่แม่จะเอาอมยิ้มให้เอาไว้เอานี่นะข่อยมีในธงเสือคนนี้มามาเดี๋ยวนี้มาย่างมาลูกผู้ทีมน้อยลีลาบัดขี่โอนซิซ่าคอยคอยถูยะสู้นะถูงามๆอ้าวแม่บ่เห็นสบายดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยหุ่นเนี่ยอากาศก็บ่ได้เย็นปานใดเห็นบ่ทีมน้อยแล้วก็นุ่งเสื้อแขนสั้นพี่น้องแล้วแล่นไปแล่นมาแล้วก็อุ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเบิ่งใส่เบิ่งบรรยากาศอืมบรรยากาศแต่ก็มีดาวมีเดือนอยู่ได้ <laughs> คืนพี่น้องเงียบสงบนอกจากเสียงหมูเสียงหมาแล้วก็บ่มีเสียงหยังผู้สาวมื้อนี้ผู้สาวมาตำบักหุ่งให้กินพี่น้อง <laughs> สาวมาตำบักหุ่งให้กินนะทิมน้อย
อยากกินนะ
อ้าวมันจักหน่อยก็ลูกกำลังสิพากันตำบักหุ่งนะพี่น้องเด้อต่อพี่น้องปิ้งชิ้นแห้งบัดนี้ปิ้งชิ้นแห้ง มักเล่นเอื้อยยังบ่ บ่มีบ่ โอ้ย นัวน้ำตาลนะเบิ่งดู มามาพี่น้องมื้อนี้น้องสาวเพิ่นมาตำตำบักหุ่งให้กินเพิ่นผู้งามแต่เด้เฮาตะกี้ก็งามเหมือนกันเนาะตอนเป็นวัยรุ่น <laughs> ปัจจุบันนี่ลูกหนึ่งแล้ว
ก็ยังงามคือเก่า
โอ้วัยรุ่นตะกี้
ใส่อีกก่อน
ใส่ได้ไร บ่เข้มดอกบักหุ่งเฮาหลายอยู่ ปลาแดกพี่น้อง
อืมมีตอนเนาะ
อันนี้บักหุ่งเฮายำเหี่ยมห้อยแล้ว
โอ้ย ใส่เบิดเลยวันนี้ สิบ่หลายโพดบ่
ตำบ่ได้จงเย็นกับบ่ได้ตำ
เนาะ
อันนี้ทงยังบ่ทันใส่ขี้เหงื่อนะพี่น้องเด้อ <laughs> พอเห็นธงว่าขี้เหงื่อคือมาตำไก่ธงขี้เหงื่อแท้ มันธงอะนะสูงอยู่ยังบ่ทันใส่ขี้เหงื่อหอยหอยเมียนแต่เว้นนี่ พี่น้องกำลังตำมาเด้อมาเด้อ
มีในมันอีก อ่ะ
ยวกยวกไปหมักยวกเอายวกยวก
เอาข่อยได้น้ำลายแตกเยือบอยู่เนี่ย ปลาแดกคือหอมใช่ปะ ปลาแดกตำ
ปลาแดกกันนะบ่มีขี้เกียจแต่ปลาแดกเนี่ย
อืม
สบายซื่อ ป้าต้องลูกก่อน
ผมมีตอนกับปูเนาะ เสียงมาก่อน
อืมแต่แซ่บอะไรพี่น้อง ยวกแห้ง ยวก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 ว่าติดได้
มะฮุงกับจำเลยงาม แทนที่เอามาซื้อมาซองจักซองหน่วย
ยายซื้อมาปลาเม็ดในตู้เย็นหักซื้อมาปลาเม็ดเป็นทิศกับบ่มีไฟตำได้บ่มีไฟกินจนมันเน่าเอง
มาเดี๋ยวเราสิมาตำสกินอีกนะ
เออเออมื้อหน้าก็มาดอกคำสิงมันหล่นอยู่นี่ มันไปหล่นอยู่นี่
เอาซิม
มันมาคู่มืออยู่ดอก
ซิมเอื้อย
อ่ะซิมซิมซิมโลดซิมโลดอืมนางนางเบิ่งเอ้ยซิมหวาน น้ำลายแตกทิมน้อยกินบ่ได้ดอกลูก จะกินบ่ได้ ทิมน้อยใหญ่ก่อนนะลูกเนาะ
มันเทสคนนี้
มันเผ็ด
โดยเพชรอะไรลูกอืม
มันจางแล้วอีหล่ะดิ เอาให้จางๆอีหล่ะ
จางจางพี่น้องใส่ปลาแดกอีกก่อน
พอบอก ใส่น้ำตาลอีกหน่อยนึง สมเลยบ่ แค่ ก็สมพอละ
เลือกตามมันอยากตาม
เติมน้ำตาลหน่อยหนึ่งพี่น้อง
เลือกตามไม่อยากตาม
อืม
อีหล่ะอยากตามหมูมันสิเข้าตา
โอ้ ลูก หมักเพชรจะเข้าตาลูก
อืมอันนี้ก็ได้
อืมปีโป้กับยาพวก
สี่ตามนะสี่ตาม
อืม
อ๋อ
อันนี้ทางนี้พระตำมังหง
อืม
อยากตามมังหูแน่
อืม
ตามมังหูเลย
โดยโดยมื้อหน้าแม่สิพาตำนะลูกเด้อ
เอาชิม
พอซีมรส
หนูอยากเสียง
บ่อยากชิมโอ้
เอาอยากเสียง
มันเผ็ด อืม
อืม เบิ่งเอ้ยสิซีมเบิ่ง
ทิปต่อ
โอ้ยนางเจ้าก็อย่ามาอิงแม่ได้ลูก
จะเป็นวะ
อืมจาง
จางวะนี่
จางบ่นัวเนาะประหยัดได้ยังไม่นัวน้ำตาลน่ะใส่ไหม อืม ไปลูก
ตา เอาซะพอบอก
อืมใส่น้ำตาลอีกหน่อยหนึ่งมันเผ็ดเผ็ดจางอีกแห้งอีกได้
เนาะ
อืม
ไม่ใส่ยังไม่ท้าใส่ยัง
อืมพอ
แล้วก็ติดตาม
เอา
ตามแม่
เอาจับจับทีหน่อยตำหน่อยหนึ่ง
อ้าว จะติดตามบ่
อืม
อ้าวน่ะ
ยับแม่ยับแม่ป้าขึ้นมาหอเทิงพี่พี่โป้กัน
เปลี่ยนมันเข้าตา
เฮ้ยมามาเลยนะ
พอดีบอกจะว่าวันนี้
อืมเดี๋ยวมาใส่ปลาแดกอีกเดี๋ยวมา
ก็ได้อีก
เดี๋ยวมาจากไหน
เขาคือว่ามันเค็มเลยเด้ ใส่กับเปียบ่เนาะ
คุณไปนี่
เออ
เออจับลูกให้จับให้สาวลูกจับจับโคกเมี่ยนจับโคกเมี่ยนมันหมุน
เออจับไปเนี่ย จับพวกไว้
นี่จับแบบนี้ลูกอืมหน่วยแห้งมันนี่เออลูกเป็นใช่ไหมน้อง
อืม อย่ามันเข้าตาคนนี้
อืมพอแล้ว ตักตักมาเลย
อืมเดี๋ยวมาซิมเนาะแซ่บแซ่บ
อืม
อืมเอาซิมแล้วสื่อตามเนี่ยมา ได้บรินาดกัน
คนนี้คนนี้ดื้อ
บอมันสิความสิบ่ได้กินป้าเออจับจับให้เจ้า
เอออ่ะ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 
เออปงลงตำตำลูก
เอาปงลงปงลงปงลงตามตามเออ
เออจะมือ
อืม ไปพี่น้องไปกินกัน
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องไปไปไปกินกันเลย มีลวกผัก สิหลอดตำบักหุ่งไปไปกินกัน หลายคนกินพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เอ้ยไฟมืด
อืมไม่ถูกคือ เบิดบ่แม่นถูกวะ
ไม่ถูกเป็นกราบก็ว่าอยู่ เอ๊ะ
เอ้ยผักของผักของได้บ่
เออ มันเป็นอีกอย่างของ
เอามาซะเอามาสุดเดียว ใส่หัวหอยคือสิคัก เนี่ย หอยเชอรี่
เหมือนความ
เนาะ
อืม อืม
บริถ่ายให้เห็นตอนกินนะพี่น้องนะมันมืดพักกันนั่งอยู่ว่างมืด อืมถ่ายเห็นผู้สาวซะ
อืม จะเดินไหน
น่ะ
ความความในก็ กินมาแต่ว่า
ให้คนกินหากบริถ่ายให้เห็นนะซัมเด้อฝากติดตามส่องทิปน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง
อืม อยู่ห่างอยู่หน้าคือเก่า
ว่ารถเพิ่นขายของข่อยอยู่เออเจ้าฝาก
อิ่มไปได้พี่น้องพักกันอิ่มแล้วบัดนี้ฝากติดตามช่องทิปน้อยร้อยลีลาในเด้อลุงเปล่าอ่ะ
พันหนึ่งจะพันเจ้าฝาก สี่ปัญหา
ผู้ใดกดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้โชคขอให้เฮงเด้
ถ่ายผู้สาวสองคนยอดไลค์ขึ้นเลยดิ
อ
ซื้อนำกัน
คลิปหน้า
โสดโสดเด้อเด้อผู้สาวอีเด้อโสด
เจอกันคลิปหน้าเด้อมือ
เจอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง
ถ่าย แม่นสี่ปัญหา
บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบายบายแน่
แม่นให้พี่ชอบ